เปิดโฉมหน้าแฟนหนุ่ม เดียร์น่า ฟรีโป ที่แท้เป็นหนุ่มคนนี้ ก่อนหน้านี้ทำเอาโซเชียลฮือฮากันไม่น้อยเมื่อนางเอกสาวอย่างเดียร์น่า ฟรีโปได้ออกมาหย่อนภาพคู่กับหนุ่มปริศนา เป็นช็อตดูน่ารักไม่เบาจนแฟนๆแห่เข้ามาแซว ถามกันยกใหญ่ว่าใช่หวานใจของเธอหรือเปล่า แต่ก็มีแฟนคลับบางส่วนออกมาเบรกว่าอาจจะไม่ใช่ตัวจริง ล่าสุดสาวเดียร์น่าได้เดินทางไปฉลองพิธีมงคลสมรสของเพื่อนรัก คิมเบอร์รี่ และมาร์คปาริน ที่จัดขึ้นณโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์งานนี้ก็ได้เผยบรรยากาศในงานรวมถึงช็อตที่กำลังยืนคุยอย่างสนุกสนาน มีหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆ ที่มีการบอกว่าชื่อพี่วอนโพสต์ลงอินสตาแกรมก่อนระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าแซวไปเลยทั้งงานฮ่าฮ่าก่อนที่ทางแหวนแหวนจะลงสตอรี่อินสตาแกรมแล้วแท็กไปบอกว่าคุณลูกสาวที่เพิ่งเปิดตัวแฟนไปเมื่อวานอีแม่แทบช็อก ซึ่งอาจจะเฉลยได้ว่าหนุ่มคนนี้อาจจะเป็นพี่หรือเพื่อนสนิทเท่านั้น งานนี้จะเปิดตัวหวานใจตัวจริงเมื่อไหร่ ก็รอติดตามกันต่อไป